สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมจะพาทุกท่านมา ทำความรู้จักกับอำเภอค้อวังนะครับ อำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรนะครับ เราก็อยู่ที่ ที่ว่าการอำเภอค้อวังนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่ว่าการอำเภอค้อวัง ก็ตั้งอยู่ที่หมู่ที่เจ็ด ถนนพลไวยางชุมน้อย ตำบลค้อวัง อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร รหัสไปรษณีย์สามห้าหนึ่งหกศูนย์นะครับสำหรับ ที่ตั้งของที่ว่าการอำเภอนะครับ สำหรับของที่ตั้งและ อาณาเขตของอำเภอค้อวังนะครับ อำเภอค้อวังก็อยู่ทางทิศใต้สุดของจังหวัดยโสธร มีอาณาเขตติดต่อกับ เขตการปกครองข้างเคียงกันนะครับ ก็คือ ด้านทิศเหนือก็ติดกับอำเภอมหาชนะชัยนะครับ ด้านทิศตะวันออกติดกับอำเภอเขื่องใน อำเภอเขื่องในก็ของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ด้านทิศใต้ติดกับอำเภอยางชุมน้อย และอำเภอ ราศีสไลยนะครับ เป็นจังหวัดศรีสะเกษนะครับอำเภอยางชุมน้อย และอำเภอราศีสไลยนะครับ ทิศตะวันตกติดกับอำเภอราศีสไลยและจังหวัด และอำเภอมหาชนะชัยนะครับ จังหวัด ยโสธรนะครับอำเภอมหาชนะชัย อำเภอราศีสไลยนี่ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ประวัติของอำเภอค้อวังนะครับ เดิมพื้นที่ของตัวอำเภอค้อวังก็คือ บ้านโนนค้อนะครับ อยู่ในเขตตำบล ฟ้าห่วน อำเภอมหาชนะชัยนะครับ ต่อมาก็มีพระภิกษุรูปหนึ่งนะครับ ชื่อวังนะครับ เดินทางมาจากอำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ ได้มาบำเพ็ญพรตอยู่ที่บ้าน โนนค้อ พระภิกษุรูปนี้เป็นที่เลื่อมใสศรัทธา ของประชาชนในหมู่บ้านนะครับ และหมู่บ้านใกล้เคียงเป็นอย่างยิ่งนะครับ ราษฎรก็จึงอพยพมาตั้งบ้านเรือนอยู่ที่บ้านโนนค้อเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ และใช้ ชื่อหมู่บ้านใหม่ว่าบ้านค้อวังนะครับ จนกระทั่งถึงปัจจุบันนะครับ ต่อมาท้องที่อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร มีอาณาเขตกว้างขวาง แบ่งการปกครองออกเป็น สิบเอ็ด ตำบล หนึ่งร้อยแปด หมู่บ้าน การปกครองไม่ทั่วถึง โดยเฉพาะท้องที่ตำบลฟ้าห่วน ตำบลกุดน้ำใส และตำบลน้ำอ้อม อีกทั้งสามตำบลนี้นะ มีระยะทางห่างไกลจากที่ตั้งอำเภอ การคมนาคมติดต่อกับอำเภอไม่สะดวก และลำบาก และมีโจรผู้ร้ายชุกชุมนะครับ เพื่อแบ่งภาระการปกครอง และเป็นภา การพัฒนาบ้านเมืองนะครับ ให้เจริญยิ่งขึ้น เพื่อคุ้มครองสวัสดิภาพและอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน จึงได้ขอแยกจากอำเภอ มหาชนะชัยนะครับ มาตั้งเป็นกิ่งอำเภอค้อวัง เมื่อพุทธศักราช สองห้าหนึ่งแปด นะครับ พศสองพันห้าร้อยสิบแปด แบ่งการปกครองออกเป็น สาม ตำบล ก็คือตำบลฟ้าห่วน ตำบลกุดน้ำใส ตำบลน้ำอ้อมนะครับ รวมทั้งสิ้น สามสิบ หมู่บ้าน ต่อมาก็ได้ยกฐานะเป็นอำเภอ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ และได้แบ่งเขตการปกครองในขณะนั้นนะครับ ออกเป็น สี่ ตำบล ก็คือตำบลฟ้าห่วน ตำบลกุดน้ำใส ตำบลน้ำอ้อม และตำบลค้อวังนะครับ การแบ่งเขตการปกครองนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ การปกครองส่วนภูมิภาคนะครับ อำเภอค้อวังก็แบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น สี่ ตำบล สี่สิบห้า หมู่บ้านนะครับ ก็มี หนึ่ง ตำบลฟ้าห่วนนะครับ สอง ตำบลกุดน้ำใส สาม ตำบลน้ำอ้อมนะครับ สี่ ตำบลค้อวังนะครับ มี สี่ ตำบลนะครับ อำเภอค้อวังนะครับ ส่วนการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ท้องที่อำเภอค้อวังก็ประกอบด้วยองค์องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อยู่ห้าแห่งด้วยกันนะครับ ก็คือ เทศบาลตำบลค้อวังนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลฟ้าห่วน องค์การบริหารส่วนตำบลกุดน้ำใส องค์การบริหารส่วนตำบล น้ำอ้อม องค์การบริหารส่วนตำบลค้อวังนะครับ ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอค้อวังก็จะมี โบราณสถานดอนธาตุนะครับ บ้านพีผวนนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยพระบางนะครับ สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ คำขวัญประจำอำเภอค้อวังนะครับ ก็จะมีว่า ค้อวังเมืองน่าอยู่ถิ่นหลวงปู่มหาแปลง แหล่งข้าวปลาลุ่มน้ำชี ประเพณีล้วนงดงาม เรื่องลือนามผลิตภัณฑ์นะครับ ส่วนหน่วยราชการและสำนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับ ก็จะมี สำนักงานปศุสัตว์อำเภอค้อวัง แล้วก็จะมีหน่วยผสมเทียมอำเภอค้อวัง แล้วก็มีที่ว่าการอำเภอค้อวัง มีสำนักงานเกษตรอำเภอค้อวัง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอค้อวัง สำนักงานเทศบาลตำบลค้อวัง สำนักงานที่ดินจังหวัดยโสธร สาขาค้อวัง สถานีตำรวจภูธรอำเภอค้อวัง พวกนี้นะครับ การเดินทางมาอำเภอค้อวังนะครับ ถ้ามาจากอุบลนะครับ ตามทางหลวงหมายเลข ยี่สิบสาม นะครับ ก็จะเลี้ยวเข้ามาที่อำเภอมหาชนะชัยนะครับ อำเภอ มหาชนะชัยตามถนนไปอำเภอราศีสไลนะครับ ผ่านบ้านพลไวยนะครับ ก็เลี้ยวซ้ายไปตามถนนสายพลไวยยางชุมน้อยนะครับ ระหว่างกิโลเมตรที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบแปด ก็จะเป็นเขตตำบลค้อวังนะครับ ส่วนผลิตภัณฑ์ของอำเภอค้อวังก็จะมี ผ้าตุงลายขิดนะครับ และผ้าฝ้ายมัดหมี่นะครับ สินค้า ผลิตภัณฑ์นะครับ ที่ผ้าทอมือนะครับ เป็นผ้าตุงลายขิดนะครับ ผ้า ฝ้ายมัดหมี่พวกนี้นะครับ ประเพณีที่สำคัญนะครับของชาวอำเภอค้อวังก็จะเป็น ประเพณีบุญบั้งไฟนะครับ ประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอค้อวังนะครับ เป็นประเพณีประจำปีนะครับ และก็ประเพณีสงกรานต์นะครับ ประเพณีสงกรานต์นะครับ เราก็ชมบรรยากาศไปนะครับ ชมบรรยากาศ ในการเดินทางนะครับ ก็ร่มรื่นนะครับ ต้นไม้ก็เขียวนะครับ สำหรับอำเภอค้อวังก็ถือว่าเป็นอำเภอที่อุดมสมบูรณ์นะครับ อำเภอที่อุดมสมบูรณ์นะครับ มีข้าวนะครับ ในนามีข้าวนะครับ ไม่แห้งแล้งนะครับ มี อิทธิพลจากลุ่มน้ำชีนะครับ ก็อุดมสมบูรณ์นะครับ บรรยากาศก็ดีนะครับอำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธรนะครับ นี่ครับ บรรยากาศของ อำเภอค้อวังนะครับ ก็เงียบสงบดีนะครับ เงียบสงบนะครับ ร่มรื่นนะครับ ก็เชิญมาพักผ่อนหย่อนใจท่องเที่ยวได้นะครับ หรือจะชมบรรยากาศไปนะครับ อากาศก็ดีนะครับ อากาศก็ดีนะครับ อำเภอค้อวังนะครับ เนี่ยครับ ถนนนะครับ ถนนหนทาง หนทางนะครับ ข้างหน้าเราก็จะออกไปโน่นนะครับ ไปถึงอำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับ ของจังหวัดยโสธร หรือจะไปทางหลวงหมายเลข ยี่สิบสาม นะครับ หรือจะไป อำเภอเขื่องในนะครับ ไปทางนี้นะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เดินทางเชื่อมต่อกันนะครับ ก็ง่ายสะดวกนะครับ ปัจจุบันก็มีถนนหนทางสะดวกสบายทุกหนทุกแห่งทุกที่นะครับ การคมนาคมนะครับ ไปไหนมาไหนสะดวกแล้วนะครับ อยู่ไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ ไปอยู่ไหนก็ง่ายสะดวกนะครับ เข้าเมืองก็ไม่ไกลนะครับ ไปจังหวัดอุบลก็ไม่ไกล ไปจากจังหวัดศรีสะเกษก็ไม่ไกลนะครับ ไปจังหวัดยโสธรก็ไม่ไกลนะครับ ก็ถือว่าการเดินทางสะดวกแล้วนะครับ ทุกวันนะครับ อยู่ไหนก็ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดนะครับ ตลาด อำเภอค้อวังนะครับ ในเมืองนะครับ ก็ถือว่าสะอาดสะอ้านนะครับอำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธรนะครับ ตลาดสดเทศบาล ตำบลค้อวังนะครับอำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร นะครับ นะครับบรรยากาศที่เราเห็นนะครับ ก็ถือว่า อากาศดีนะครับ ก็ยังผู้คนยังไม่หนาแน่นเท่าไหร่นะครับ น่าอยู่นะครับ น่าอยู่เมืองที่น่าอยู่ สงบร่มเย็นนะครับ เมืองค้อวังนะครับอำเภอค้อวัง ก็ เหมาะกับยุค New Normal นะครับ อยู่ตามชนบทนะครับ สามารถติดต่อสื่อสาร ได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ ทุกอย่างมีหมดนะครับ เครือข่ายนะครับ การติดต่อสื่อสารง่ายสะดวกรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ การเป็นอยู่อยู่ตามชนบทก็อยู่สบายนะครับ อยู่สบายตามยุค New Normal นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ